สวัสดีครับ ถ้าอยากขายรถได้ราคาดีกว่า ถ้าอยากซื้อรถได้สภาพสวยกว่า Search C A R R O Caro เว็บไซต์ซื้อขายรถยนต์มือสองครับ แต่ถ้าพูดถึงรถในกลุ่ม เอ็ม พี วี สำหรับรถค่ายนี้ครับ ต้องบอกเลยว่าเป็นเจ้าตลาดในบ้านเราอย่างแท้จริง และวันนี้รถที่เอามารีวิวเนี่ย มันเป็นรถโฉมล่าสุดเลย มาพบกับ Toyota Alphard AH สามสิบ โฉม สองพันสิบแปด ครับ ต้องขอขอบคุณคุณตาล คุณตาลเนี่ยก็เป็นส่วนหนึ่งของในกวนลุงนะ ที่ยอมเอารถของหลานๆมาให้รีวิวในวันนี้ Alphard เป็นรถในกลุ่ม Mini MPV หรือบางที่เรียกว่า Large MPV แต่จริงๆแล้วมันอยู่ในรถ M Segment ของทางค่าย Toyota โดยมันเริ่มเปิดตัวตั้งแต่แรกในปี สองพันสอง จนถึงณปัจจุบันก็ผ่านมาแล้วทั้งหมด สาม รุ่นครับ เจนที่หนึ่ง เอ เอช สิบ ในปี สองพันสอง เจนที่สอง เอ เอช ยี่สิบ ในปี สองพันแปด และเจนที่สาม เอ เอช สามสิบ ในปี สองพันสิบห้า ครับ โดยในแต่ละรุ่นมันก็จะมี minor change หนึ่ง ครั้ง และมันจะมีรถที่เป็นรถพี่รถน้องที่เราจะไม่พูดถึงเลยไม่ได้ก็คือ Toyota Vellfire อีกตัวหนึ่งก็คือ Lexus แอล เอ็ม ครับ ตัว Toyota Vellfire เนี้ยมันจะมีอยู่แค่ สอง เจนเท่านั้นก็คือเจนที่ เอ เอช สองสิบ และ เอ เอช สามสิบ ส่วน Lexus แอล เอ็ม มีเฉพาะ เอ เอช สามสิบ เท่านั้น และเพิ่งเปิดตัวในปี สองพันยี่สิบ ที่ผ่านมา ทั้ง สาม ตัวนี้จะถูกวาง position แตกต่างกันไป Alphard เน้นความหรูหรา Vellfire เน้นความสปอร์ต และ Lexus แอล เอ็ม เน้นเป็นลิมูซีนครับ รถที่เอามารีวิวในวันนี้คือ Toyota Alphard เอส ซี เจนที่ สาม รุ่น เอ เอช สามสิบ ส่วนรุ่นย่อยเราจะเรียกว่า AGH สามสิบ ครับ และรถคันนี้เป็นรถในปี สองพันสิบแปด มาชมเครื่องยนต์กัน เลเบลด้านหน้า หนึ่ง สอง แต่ตัวนี้ครับมันถอดเปลี่ยนได้ บางคันอาจจะไม่มีก็ได้นะ ตรงแถวบริเวณแผงจิ้งหรีด ฝากระโปรงมีสองจุดครับ หนึ่ง และสอง เครื่องยนต์เป็นเครื่องยนต์เบนซินแบบวางหน้าขับสองขับหน้า ส่งกำลังด้วยสายพานครับ ตัวเครื่องมีขนาด สองจุดห้า ลิตร รหัส สอง ARFE สี่ สูบเรียง Double Overhead Camshaft สิบหก วาล์วให้แรงม้าทั้งหมด หนึ่งร้อยแปดสิบสอง แรงม้า ส่วนตัวแรงบิดเนี่ย เท่าที่จำได้ประมาณ สองร้อยห้าสิบ นิวตันครับ ก็ถือว่าพอสมควร เกียร์เป็นเกียร์อัตโนมัติ เจ็ด สปีด ซี วี ที ไอ สำหรับเครื่องยนต์ สอง ARFE เนี้ยมันใช้อยู่ในรถรุ่นไหนบ้าง เท่าที่มีข้อมูลตอนนี้ก็คือ Toyota ราฟ โฟร์ เอ เอส เอ สามสิบสาม กับ สามสิบแปด ตัว Camry เอ เอส วี สี่สิบ และ ห้า สิบ อีกตัวหนึ่งตัวสุดท้ายก็คือ Lexus E สองห้าศูนย์ ตัวรหัส เอ็กซ์ วี หกสิบ มาฟังเสียงเครื่องยนต์กัน ศูนย์ถึงร้อยกับ top speed เนี่ยยังไม่มีข้อมูลนะครับ แต่ว่าวงเลี้ยวเนี่ยมันอยู่ที่ ห้าจุดแปด เมตร ช่วงล่างด้านหน้าเป็นแบบ MacPherson Strut ด้านหลังเป็น Double Wishbone ระบบเบรกเป็นดิสเบรกทั้ง สี่ ล้อ มี เอ บี เอส วี ซี เอส ที ซี เอส อี บี และ อี บี เอ ยางเดิมติดรถมีขนาด สอง สาม ห้า ห้าสิบ อาร์ สิบแปด ตัวซุ้มล้อเนี่ยมันให้ใส่ได้ตั้งแต่ สองหนึ่งห้า จนถึง สองสามห้า ครับ จุดต่ำสุดของตัวรถหรือว่า ground clearance อยู่ที่ หนึ่งร้อยหกสิบ มิลลิเมตร ความสูงของตัวรถอยู่ที่ หนึ่งร้อยเก้าสิบ เซนติเมตร หลังคาสามารถรับน้ำหนักได้ หนึ่งร้อย กิโล ความยาวของตัวรถมีขนาดประมาณ ห้า เมตร น้ำหนักตัวรถมันอยู่ที่ สองจุดศูนย์เจ็ด ตัน แพลตฟอร์มมันจะเป็นแพลตฟอร์มตัวใหม่ครับ เรียกว่า เอ็ม ซี แพลตฟอร์ม ส่วนคัสซีเนี่ยมันจะเป็นคัสซีแบบ เอ็ม พี วี Style ถังน้ำมันมีขนาด เจ็ดสิบห้า ลิตร ตามสเปคจากโรงงานมันให้กิน เก้าสิบห้า นะครับ หรือว่าน้ำมันไร้สารตะกั่ว ระบบความปลอดภัยและออปชั่นที่รถคันนี้มีนะครับ อย่างแรกก็คือ หนึ่ง แอร์แบ็กทั้งหมด สิบเอ็ด จุด หน้า สอง ข้าง สอง ม่าน หก หัวเข่า หนึ่ง สอง ระบบการควบคุมการทรงตัวอัจฉริยะ สาม ระบบออกตัวทางลาดชัน สี่ ระบบความปลอดภัยก่อนการชน ห้า Lane Tracking Assist หก Radar Cruise Control เจ็ด Road Side Assist มาดูภายในกัน กุญแจจะเป็นแบบนี้นะครับ กระจกทุกบานจะมีโลโก้ของ Toyota นะครับ คันนี้ยังไม่เคยเปลี่ยนกระจกนะ กระจกมองข้างจะเป็นแบบสองเลนซ้อนกันนะ แต่ว่าเป็นด้านล่าง อันนี้ครับเอาไว้ใช้เวลาที่เราจอดเทียบข้างหรือว่าจอดแปะ ประตูแถวหนึ่งเนี่ยมันใหญ่มากครับ แล้วชายมันต่ำ เวลาจะไปขึ้นรถใครหรือเปิดปิดให้ระมัดระวังด้วยครับว่าชายประตูมันจะไปกระแทกหรือไปครูดกับฟุตบาทหรือเปล่า ด้านหน้าของตัวรถไฟหน้ากับกระจังหน้าเนี่ยมันจะเหมือนกับตัว Optimus Prime ในเรื่องของ Transformer นะครับ ประตูฝั่งที่นั่งด้านคนขับ ไฟ Welcome Light หรือว่าไฟ Ground Light ที่ใส่ขวดน้ำกับที่ใส่เอกสาร มันสามารถใส่ขวดน้ำได้ใหญ่สุดขนาด ห้าร้อย ซีซี สวิตช์ปรับกระจกมองข้างซ้ายขวา พับกระจก ล็อกกระจก central lock สวิตช์ควบคุมกระจกทั้งสี่บาน เป็นออโต้ทั้งสี่บานเลยครับ เบาะที่นั่งคนขับ memory ได้สามตำแหน่ง ตัววัสดุด้านบนจะเป็น soft touch ครับ ตรงนี้จะเป็นลายไม้แล้วก็เคลือบด้วยโครเมียมเดินเส้น ตรงนี้เป็นหนัง ตรงนี้เป็นหนัง นอกจากนั้นจะเป็นพลาสติกอัดขึ้นรูป เลเบลที่เสา B ครับ มีสองอัน ทางขึ้นมันจะเหมือนเป็น step ขั้นบันไดครับ มันทำให้ง่ายต่อการขึ้นลง เบาะที่นั่งคนขับเป็นเบาะไฟฟ้าปรับได้แปดทิศทาง ที่เปิดฝากระโปรงหน้า ที่เปิดฝาถังน้ำมัน เก๊ะใส่ของ ด้านบนเป็นช่องเสียบการ์ดด้วยครับ ประคองพวงมาลัยให้อยู่ในเลน ปุ่ม Power Door Off Engine Start ที่วางแก้ว มันสามารถใส่ได้ตั้งแต่ขวดน้ำขนาด ห้าร้อยซีซี กับแก้ว ยี่สิบสอง ออนซ์ครับ ช่องแอร์ พวงมาลัยเป็นพวงมาลัยแบบ multifunction สี่ก้าน หุ้มด้วยลายไม้ครับ กับหุ้มหนัง ตัวหนังเนี่ย เท่าที่จับดูผมว่าน่าจะเป็น nappa นะ นุ่มดี ทางด้านซ้ายมือจะเกี่ยวกับ multifunction รับสายโทรเข้าโทรออกปรับเสียงครับ ทางด้านขวามือจะเกี่ยวกับฟังก์ชันการใช้งานของตัวรถ cruise control จะอยู่ทางด้านล่างขวา ก้านที่ปัดน้ำฝนจะอยู่ทางด้านซ้าย มันสามารถปรับได้สามระดับ และมันเป็นแบบอัตโนมัติด้วยครับ ก้านสัญญาณไฟเลี้ยวและที่เปิดไฟหน้าจะอยู่ทางด้านขวา ไฟเป็นไฟอัตโนมัติด้วยครับ พวงมาลัยปรับได้สี่ทิศทาง ปรับความสว่างเรือนไมล์ทิป A แล้วก็ทิป B ครับ หน้าจอจะแบ่งออกเป็นได้สามหน้าจอหลักจากซ้ายไปขวา วัดรอบอุณหภูมิ ตรงกลางเป็นหน้าจอแบบ ที เอฟ ที เกี่ยวกับข้อมูลของตัวรถ ขวามือเป็นไมล์ความเร็ว ไมล์คันนี้ได้ถึงหนึ่งร้อยแปดสิบ และด้านล่างเป็นน้ำมัน แดชบอร์ดโดยรวมเรียบหรูครับ ดูดีมากทีเดียวแหละ หน้าจอเนี่ยเป็นหน้าจอ Android ขนาดใหญ่สะดวกต่อการใช้งาน ตัววัสดุเป็น soft touch ทั้งหมดครับ จับแล้วรู้สึกดี ช่องแอร์เป็นแบบมาตรฐาน สี่ ช่อง จอแสดงผลจะเป็นหน้าจอแบบ Android ขนาบด้วยช่องแอร์ทั้งสองข้างครับ โดยตัวจอเนี่ยจะมีขนาดใหญ่และฟังก์ชันการใช้งานครบๆอยู่ กล้อง สามร้อยหกสิบ ก็มี กล้องมองถอยก็มี พอหน้าจอมันมีขนาดใหญ่แล้วมันทำให้มุมมองของเราเนี่ยกว้างขึ้นและชัดขึ้นครับ ด้านล่างจะเป็นปุ่มควบคุมระบบมัลติฟังก์ชัน ทางด้านซ้ายจะเป็นช่องเสียบ ยู เอส บี และ เอส ดี card ส่วนทางด้านขวาจะเป็นสวิตช์ไฟฉุกเฉินครับ อันนี้เปิดให้ดูหน้าจอ สามร้อยหกสิบ องศานะครับ และอันนี้กล้องมองถอย ความชัด พอหน้าจอมันใหญ่ปุ๊บ มันทำให้เห็นภาพได้ใหญ่ขึ้นชัดขึ้นครับ ระบบแอร์จะเป็นแอร์แบบอัตโนมัติ ทางด้านหน้าเนี่ยจะเป็นแบบ Dual Zone ครับ แยกอุณหภูมิซ้ายกับขวา และด้านหลังเนี่ยก็จะแยกต่างหากอีก สรุปแล้วรถคันนี้จริงๆแล้วมีแอร์ทั้งหมด สาม โซนนะ นาฬิกาดิจิตอลปรับตรงนี้ครับ เกียร์เป็นเกียร์อัตโนมัติ ซี วี ที เจ็ด สปีด มันทำงานได้ดีมากครับ การเชื่อมต่อของเกียร์เนี่ยระหว่างเปลี่ยน แทบจะไม่มีรอยต่อเลย ไม่มีการกระตุกเลย เพราะฉะนั้นจากที่สัมผัสมาเนี่ยตัวนี้เวลาขับทางไกลจะประหยัดแน่นอนครับ และมันเป็นระบบ shift lock ด้วยครับ สามารถจอดแปะได้ ด้านข้างจะเป็นเก๊ะใส่ของครับ จากบนลงล่าง เบรกไฟฟ้า โฮเบรก ปิด traction control on off แล้วก็ eco mode ครับ เก๊ะใส่ของหรือที่วางแก้ว โดยปกติมันสามารถใส่แก้วขนาด ยี่สิบสอง ออนซ์ได้ สอง แก้วครับ แต่นี่มันสามารถปรับให้ใส่แก้วขนาด สามสิบสอง ออนซ์หรือว่าแก้วเยติได้ด้วย หรือจะทำเป็นช่องวางของก็ได้ ด้านข้างจะเป็นที่วางโทรศัพท์ ตัวผิวเนี่ยจะเป็นยางครับ และตรงนี้จะเป็นที่ใส่ปากกาครับ พื้นผิววัสดุเป็นยางเช่นเดียวกัน ที่วางแขนมีขนาดใหญ่มากครับ มันหุ้มด้วยหนัง ความรู้สึกในการสัมผัสเนี่ยดีทีเดียว ตำแหน่งกับเกียร์ก็เหมาะมาก ด้านใต้ที่พักแขนจะเป็นเก๊ะใส่ของครับ มันเปิดได้ทั้งสองด้าน ด้านในจะมีช่องเสียบ ดี ซี Outlet ให้หนึ่งช่อง เก๊ะใส่ของมีขนาดใหญ่ครับ ด้านในหุ้มด้วยกำมะหยี่หรือสักหลาด เบาะต้องบอกว่านั่งสบายมากครับ มันนั่งนุ่มแน่นแต่ไม่บีบตัวครับ ด้วยมันเป็นวัสดุผสมระหว่างผ้ากับหนัง ตัวที่สัมผัสกับร่างกายเราเนี่ยมันจะเป็นผ้าทั้งหมด และทางด้านข้างมันจะเป็นหนัง หลายคนอาจจะบ่นว่าพอมันเป็นผ้าแล้วมันดูแลรักษายาก แต่มันแลกมาด้วยความนั่งสบาย หัวหมอนสามารถปรับได้สองระดับ มันทำงานได้ดีครับ เวลาดึงขึ้นมาแล้วเนี่ยมันรับกับสรีระ อย่างเวลาผมนั่งขับเองทางไกลยาวๆ ตำแหน่งเนี่ยพอดีเป๊ะเลยครับ ถ้ารู้สึกว่าเมื่อยก็พิงได้พอดีเลย อันนี้โอเคมาก กระจกมองหลังเป็นแบบตัดแสงอัตโนมัติ รูปทรงของมันเก๋ดีครับ ไม่ได้เป็นเหลี่ยมๆโค้งๆมนๆเหมือนเมื่อก่อนและ ผมดูแล้วผมชอบดีไซน์ ที่ใส่แว่นมีมาให้หนึ่งช่องครับ ถัดมาเปิดประตูด้านซ้าย เปิดฝาท้าย เปิดมูนรูฟตรงกลาง และเปิดประตูด้านขวาครับ ด้านบน จะเป็นมูนรูฟครับ แต่อันนี้ยกแบบแก๊ปได้อย่างเดียวนะ นี่ได้แค่นี้ สไลด์ออกไม่ได้ ม่านบังแดด วัสดุตัวเดียวกับผ้าหลังคาครับ อันนี้มีช่องที่เสียบการ์ดให้ด้วย ด้านใน นี่ครับ เปิดมาจะเป็นไฟ นี่ ทั้งสองข้างครับ เบาะที่นั่งข้างคนขับ ต้องบอกว่ามันดีงามพระรามแปดเท่าที่ผมเคยเจอมาครับ นั่งทางไกลยาวๆ ใครบอกว่าเบาะตัวนี้จะนั่งไม่สบายนี่ครับ มีรองน่องให้ด้วย โอ้ย กูชอบเลย เบาะไฟฟ้ามันสามารถปรับได้สิบทิศทาง ถ้ารวมรองน่องด้วยนะ เลกรูมมีอยู่สองกำปั้นเลยนี่พื้นที่วางเท้าสบายมากครับ เหยียบได้ดีมาก สุดอ่ะ ผมนั่งเองเนี่ยสบายชอบ หัวหมอนปรับได้เหมือนของที่นั่งคนขับครับ สองระดับ ตำแหน่งเหมือนกันโอเค แต่อย่าถามนะว่าฝั่งที่นั่งด้านคนขับเนี่ยมีที่รองน่องมาให้ไหม ไม่มีนะครับ เพราะว่าถ้ามัวแต่รองน่องเนี่ยเดี๋ยวได้หลับกันแน่ล่ะ ข้อควรระวังอีกอย่างหนึ่งสำหรับคนใช้รถรุ่นนี้ครับ ระวังโทรศัพท์ร่วงลงไป เพราะด้านหน้า และด้านข้างมันไม่สามารถล้วงได้ แถมด้านหลังก็ล้วงไม่ได้อีก มันมีวิธีการล้วงแบบนี้ครับ ตรงนี้มันจะมีช่องด้านบน นะถ้าใครไม่รู้นี่ก็เช็ดเหงื่อเลยครับ ไม่รู้จะดึงโทรศัพท์ออกยังไง โอเคนะ ประตูจะเป็นประตูสไลด์ไฟฟ้าทั้งสองข้าง ลักษณะในการขึ้นจะเป็นแบบ step หรือขั้นบันไดนะครับ แถวที่หนึ่งกับแถวที่สองอ่ะจะไม่เท่ากัน แถวที่สองเนี่ยจะต่ำกว่าแถวที่หนึ่งประมาณห้าเซนเพื่อให้สะดวกสำหรับเด็กและคนชราหรือว่าคนแก่ขึ้นครับ วิธีในการขึ้นครับ เอาตัวแปะเบาะ แล้วขยับขึ้นไปเลย ตัวราวจับจะมีมาให้สองอันนะครับ อันนึงเนี่ยเป็นสำหรับเด็กและอันนึงสำหรับผู้ใหญ่ ตัววัสดุหุ้มด้วยหนังแนปป้าจะเป็นวัสดุตัวเดียวกับที่หุ้มพวงมาลัย ให้ความรู้สึกดีมากครับในการจับการสัมผัสเนี่ย ด้านหน้าจะมีที่จับ หุ้มด้วยหนังเหมือนกัน เป็นหนังแนปป้าเหมือนกันครับ เพิ่มความหรูหราด้วย และจะมีช่องใส่เอกสารให้ด้วย ด้านหลังเบาะ ด้านหลังคอนโซลกลาง จะมีช่องเก็บของเสบียงเพียบ ด้านล่างจะเป็นเกสใส่ของขนาดใหญ่ครับ ล่างสุดจะมีช่องเสียบ ยู เอส บี ให้สองช่องครับ ไว้สำหรับชาร์จโทรศัพท์ ด้านข้างประตูทั้งสองฝั่งจะมีที่ใส่แก้วได้ด้วยครับ มันสามารถใส่แก้วขนาด สามสิบสอง ออนซ์ได้ครับ แก้วเยติใส่ได้เลย เบาะกัปตัน seat มันจะมีชื่อเล่นเรียกว่าเบาะมิกกี้เมาส์ครับ เพราะว่าด้วยหัวหมอนมันนี่แหละที่มันเหมือนเป็นหูของมิกกี้เมาส์ ตัวเบาะคงไม่ต้องบอกว่ามันนั่งสบายมากขนาดไหนครับ เพราะว่าถ้าคุณมานั่งเดินทางไกลยาวๆเนี่ยยังไงก็หลับแน่นอน และเบาะมันสามารถปรับได้ด้วย วิธีการปรับ ปรับรองน่องได้ ปรับพนักพิง เวลาสไลด์จะเลื่อนจากตัวนี้ครับ มันเลื่อนได้เยอะมากนี่ดูครับ เหยียดได้เต็มที่แหละ สบายสุดๆแหละ legroom เยอะมาก บอกไม่ถูกเพียบ headroom มีประมาณสามกำปั้นครับ มุมมองทางด้านข้างต้องบอกว่าโปร่งโล่งสบายนะ ด้านหน้าก็โปร่งโล่งสบาย พื้นที่ด้านหน้าเนี่ยมันจะมีมุมมองขนาดประมาณกระดาษ เอ หนึ่ง เลย เราจะเห็นวิวทิวทัศน์ทางด้านหน้าชัดเจนมาก มีม่านบังแดดให้ด้วยครับ ตัวเบาะจะเป็นแบบ ISOFIX ด้วยครับ ที่พักแขนมีขนาดใหญ่ครับ เท้าสบาย และจะมีที่วางแก้วให้ด้วยครับ แต่ที่วางแก้วเนี่ยมันสามารถใส่ได้ขนาดขวดน้ำ ห้าร้อยซีซี กับแก้วน้ำ ยี่สิบสอง ออนซ์เท่านั้น แก้วเยติใส่ไม่ได้ครับ ระหว่างเบาะแถวสองทางเดิน walk through จะมีที่วางแก้วมาให้ด้วยครับ หรือที่วางของ มันสามารถวางแก้วขนาดเยติได้ สามสิบสอง ออนซ์ได้ และมีที่แขวนของด้านหน้าและด้านหลังให้ด้วย เวลาที่จะไม่ใช้งานพับเก็บตรงนี้ครับ ด้านบนจะเป็นจอทีวีครับ ข้อดีของมันก็คือถ้าเกิดมีใครไปโดนนะมันสามารถพับไปได้ ไม่อย่างนั้นถ้าเป็นของรุ่นเก่าๆเนี่ย มันพับแล้วแตกเลยนะ เสียเงิน ที่เบาะแถวสองจะมีฟังก์ชันการใช้งานตามนี้ครับ นี่เปลี่ยนแสงห้องโดยสาร แอล อี ดี นี่เส้นนี้นะ วิธีการใช้งาน สังเกตนะไฟเป็นสีเขียว เปลี่ยนได้ครับ มันไล่ไปเรื่อยๆเลย นี่ เหมือนไฟเทคไงงั้นเลยเนาะ ผมจำไม่ได้เหมือนกันว่ามันมีกี่สีครับ แต่มันไล่เฉดได้เรื่อยๆเลย ก็เพิ่มความหรูหราในห้องโดยสารนะ เวลากลางคืนดูแหลมเลย ไฟห้องโดยสารเกี่ยวกับระบบควบคุมแอร์ โหมดการใช้งาน แรงลม จอ display อุณหภูมิ ระบบแอร์อัตโนมัติ เปิดปิดพัดลม และเปิดปิดการทำงาน moonroof ของแถวสองครับ วิธีกางเบาะแถวสามครับ ปลดเชือกให้มันหย่อนบีบออกนี่เราเก็บไว้ตรงนี้ครับ แล้วก็ปล่อยให้เบาะไหลลงมาครับ นี่ แล้วจะมีสลักดึงตรงนี้ครับ กางเบาะขึ้นมา วิธีการเข้าเบาะแถวสามเราจะเลื่อนเบาะแถวสอง แบบนี้หรือเราจะเดิน walk through เข้าก็ได้ครับ มันกว้างอยู่นะ ผมยังเดินได้เลยอ่ะ ถ้าเลื่อนเบาะแถวสองเข้า มันสามารถเลื่อนปรับได้ตรงนี้ครับ ตอนนี้เซตเบาะแถวสองเป็นตำแหน่งปกตินะครับมาดู legroom กัน ตัว legroom มีขนาดหนึ่งกำปั้น พื้นที่วางเท้าเหลือๆครับเหยียดได้เลยสบาย ตัวเบาะปรับได้เยอะอยู่นะนี่ นอนได้เลยอะ่ะ แต่ว่ามันจะดุนหลังนิดหน่อยและมันจะมีที่พักแขนให้ด้วยครับ หัวหมอนสามารถปรับได้แค่หนึ่งตำแหน่งเท่านั้น แต่ตำแหน่งหัวหมอนดีครับ ผมนั่งเองเนี่ยพอดีเป๊ะเลยที่พักแขนทางด้านขวาจะมีที่ใส่แก้วสองช่อง และมีเก๊ใส่ของสองอันครับ ทางด้านซ้ายจะมีที่วางแก้วหนึ่งอันและเก๊ใส่ของหนึ่งอันครับ ที่เสา C และเสา D จะมีม่านบังแดดให้ด้วยครับ เบาะแถวสามเนี่ยมันเป็นรางสไลด์มันสามารถเลื่อนได้ด้วยเพื่อเพิ่มพื้นที่ legroom นะ นี่ครับเบาะแถวสามเลื่อนได้แบบนี้ แล้วก็ปรับพนักพิงเอา แอร์จะเป็นระบบแอร์ราวทั้งแถวสองและแถวสาม ตรงข้างแอร์จะมีไฟส่องแผนที่ให้ด้วยครับเป็นแบบ แอล อี ดี มันสามารถ dim แสงได้ด้วยครับ ห้องเก็บสัมภาระสามารถเปิดได้สามวิธีครับวิธีที่หนึ่งคือที่รีโมทวิธีที่สองก็คือสวิตช์ที่หน้ารถวิธีที่สาม สวิตช์ไฟฟ้าด้านหลังครับ พื้นที่ห้องเก็บสัมภาระเวลากางเบาะทั้งสามแถวจะมีอยู่ประมาณ สามร้อยห้าสิบถึงสี่ร้อย ลิตรครับ ลักษณะพื้นที่ของห้องเก็บสัมภาระเนี่ยมันจะเป็นสี่เหลี่ยมเพราะฉะนั้นมันจะง่ายต่อการเอาของเข้าครับ พื้นที่ห้องเก็บสัมภาระปกติผมเข้ามานั่งได้สบายๆเลยครับ ถ้าเราต้องการเพิ่มพื้นที่ห้องเก็บสัมภาระ อย่างแรกพับเบาะครับ พอพับแบบนี้ก็สามารถขนของได้นะครับมันจะมีพื้นที่เพิ่มขึ้นอีกประมาณ ห้าร้อยถึงหกร้อย ลิตรถ้าเราต้องการขนของที่มีน้ำหนักเยอะๆครับดึงนี่ครับปลดล็อกดึงสายให้มันยืดออกและ เสียบครับ ดึงให้ตึง นี่ ก็จะได้พื้นที่ห้องเก็บสัมภาระประมาณ หนึ่งพันหนึ่งร้อย ลิตร ถึง หนึ่งพันสองร้อย ลิตรทีเดียว เป็นไงครับ พอเข้ามานั่งแล้วดูตัวเล็กไปเลยอ่ะ พื้นที่เก็บสัมภาระมันเยอะมาก ถ้าพื้นที่ขนาดนี้ไม่พอ เราสามารถเลื่อนเบาะแถวสองช่วยได้ครับ ตรงนี้ มันมีพื้นที่ขนาดที่ผมลงมานอนได้เลยครับ พื้นที่คร่าวๆจะประมาณ หนึ่งพันห้าร้อย ถึง หนึ่งพันหกร้อย ลิตรทีเดียว ทางฝั่งด้านซ้ายมือด้านล่างจะเป็นช่องเก็บของครับ ไฟห้องเก็บสัมภาระจะมีทั้งสองด้าน ทางด้านซ้ายมือด้านบนจะเป็นที่เก็บเครื่องมือกับแม่แรงครับ และรถคันนี้จะไม่มียางอะไหล่นะครับ แต่จะมีชุดซ่อมชุดปะยางอัตโนมัติแทนที่จะอยู่ในช่องนี้ สำหรับใครหลายๆคนที่ซื้อรถของ grey market เนี่ยปัญหาอย่างหนึ่งที่เราจะเจอก็คือว่า เราไม่รู้ว่าเราจะได้รถ option แบบไหนมาครับ เพราะว่าเวลาในการซื้อเนี่ยเราจะต้องสั่งจองก่อนและเรารอรถมา และเราไม่รู้ว่ารถที่มันมาเนี่ยจะเป็นแบบไหน เพราะฉะนั้นอันนี้คือจุดอ่อนหรือจุดบอดจุดหนึ่งของการซื้อรถ grey market ปัญหาอย่างหนึ่งของรถที่ใช้รางแบบนี้ครับ ถ้าเราเลื่อนมาไม่ตรงตำแหน่ง มันจะไม่สามารถพับเบาะขึ้นเก็บได้ ถ้าเลื่อนตรงตำแหน่งมันจะยกได้ตามปกติเลย เวลาปิดฝาท้ายมันจะเป็นสวิตช์แบบไฟฟ้าครับ มันกันการหนีบด้วย เป็นแบบนี้ทั้งบานสไลด์ทั้งสองข้างด้วยนะ เนี่ยครับ ปิดดูนุ่มนวลมาก ข้อดีข้อที่หนึ่งอัตราสิ้นเปลือง มันเป็นรถที่มีน้ำหนักขนาด สอง ตัน และเป็นทรงกล่อง เพราะฉะนั้นเนี่ยมันต้านลมค่อนข้างเยอะครับ แต่เวลาในการใช้งานจริงเนี่ยต้องบอกว่าประหยัดประหยัดกว่า D segment บางค่ายอีกอะ ข้อที่สองเกี่ยวกับเรื่องความอเนกประสงค์ครับ รถมันมีลักษณะที่ห้องโดยสารกว้างใหญ่โล่งโอ่โถงนั่งสบาย เดินทางไกลเนี่ยสะดวกมันเป็นสุดยอดมากครับ ข้อที่สามรูปลักษณ์ภายนอก ดูลงตัวหรูหราไปที่ไหนก็ดูหล่อครับ ข้อที่สี่พวงมาลัยคม handling ดีทำงานกับเครื่องยนต์ขนาด สองจุดห้า ได้ดีครับ เข็นมันใหญ่ๆอย่างเงี้ยแต่ไม่อืดนะ ข้อที่ห้าเกี่ยวกับเรื่องความสูงครับ เห็นมันมีขนาดใหญ่อย่างเงี้ย จริงแล้วมันสูงแค่ หนึ่งจุดเก้าห้า เมตรเอง ด้วยความสูงขนาดนี้มันสามารถเข้าห้างขึ้นลานจอดรถได้ครับ ข้อเสียข้อที่หนึ่งเกี่ยวกับเรื่องราคา ถ้าเทียบกับรถป้ายแดงก็ยังบอกว่ามันไม่ตกเท่าไหร่เลยนะ ข้อที่สองฟังก์ชันการใช้งานบางอย่างเนี่ยเวลาขับรถเราไม่สามารถปรับได้ครับ ต้องจอดรถก่อนถึงจะทำงานได้นะ ข้อที่สาม ด้วยตัวรถที่มีขนาดค่อนข้างใหญ่ เวลาขับในความเร็วสูงมันจะมีอาการโคลงครับ ข้อที่สี่ จุดต่ำสุดของตัวรถถึงแม้ว่ามันจะมีขนาด หนึ่งร้อยหกสิบ มิลลิเมตรก็ตาม แต่ถ้าเทียบกับความยาวของตัวรถที่มีขนาด สี่จุดเก้าห้า เมตรแล้วเนี่ย เวลาที่มันขึ้นลงทางชันมากๆ มันจะคู่ใต้ท้องครับ ข้อห้า ด้วยความที่รถมันยังใหม่อยู่ เพิ่งออกมาแค่ปี สอง ปีนี้เอง อาการประจำรุ่นยังไม่ค่อยมีครับ เลยไม่รู้ว่าหลังจากนี้ไปจะเป็นยังไงบ้าง อาจจะต้องมาทำคลิปอีกรอบหนึ่งก็ได้ ข้อที่หก เวลาจะซื้อมือสองเลือกดูดีๆครับ เพราะว่ามันมีทั้งรถศูนย์แล้วก็ grey market ด้วย ควรจะทำการบ้านก่อนซื้อนะว่ารุ่นไหนเป็นของ grey และรุ่นไหนเป็นของศูนย์ อัตราสิ้นเปลืองในเมือง เจ็ดถึงแปด โลลิตร นอกเมือง สิบสองถึงสิบสาม โลลิตร โดยเฉลี่ยแล้วเนี่ยมันจะอยู่ที่ประมาณ แปดถึงสิบ กิโลลิตรครับ คู่เปรียบ ตัวที่หนึ่งก็คือ Hyundai เอช วัน ที คิว ตัวที่สอง Benz Vito ดับเบิลยู สี่สี่เจ็ด ตัวที่สาม Volkswagen Caravelle ที หก ตัวที่สี่ Kia Carnival วาย พี และตัวที่ห้า Lexus แอล เอ็ม ครับ สำหรับราคามือหนึ่ง มันเริ่มต้นตั้งแต่ สามจุดหก ล้านจนถึง สามจุดแปด ล้านครับ ส่วนมือสองณปัจจุบันอยู่ที่ประมาณ สองจุดหก ล้านจนถึง สองจุดเก้า ล้าน สำหรับ Toyota Alphard เอ เอช สามสิบ เนี้ย ถ้ามองในเรื่องของความคุ้มค่าเนี่ย ผมว่าแพ้ Hyundai เอช วัน ขาดกระจุยครับ ทุกประตูเลย แต่ถ้ามองในเรื่องของความหรูหราความสบายก็กินขาด Hyundai เอช วัน เช่นกัน สำหรับผมคนที่เล่นรถราคาขนาดนี้ได้ครับ ไม่ค่อยมานั่งกังวลเกี่ยวกับเรื่องของอัตราสิ้นเปลืองแล้ว แต่มันกลับทำได้ดีครับ และดีมากๆด้วยสำหรับผมกับน้ำหนักรถขนาดนี้ แต่ถ้าผมต้องเลือกจริงๆ โดยส่วนตัวผมจะไป เอช วัน ครับ เพราะว่าผมไม่มีตังค์ซื้อเอาผาด <laughs> ถ้าคุณรักรถเราคือเพื่อนกัน สวัสดีครับ กับ Alphard สามสิบ ผมมองว่ามัน สมบูรณ์แบบนะครับกับในรถของ MPV เนี่ย อะไรที่มันควรจะต้องมีมันมีทุกอย่างครับสิ่งอำนวยความสะดวกครบมาก หลายๆคนบ่นในเรื่องของความนุ่มนวลชวนฝันเนี่ย ผมมองอย่างนี้ฮะผมมองว่ามันเพียงพอต่อการใช้งานปกติทั่วไปนะ ไม่ได้มีอะไรที่แตกต่างเพราะว่า มันเป็นรถที่ไว้สำหรับเดินทางครับเป็นเกี่ยวกับเรื่องของ passenger passenger vehicle เพราะฉะนั้นเนี่ยความนุ่มนวลเนี่ยค่อนข้างเป็นหัวใจหลักของเขา ในการที่เราขับความเร็วสูงเกินจากความเร็วเดินทางตามกฎหมายกำหนดมากๆเนี่ยช่วงล่างมันมีการโยน มันเป็นเรื่องปกติครับอันนี้ต้องทำใจ การเก็บเสียงดีนะครับ handling ดีผมพูดอย่างนี้แล้วกันธรรมดาโดยปกติอ่ะผมใช้ตัว Lexus บ่อยๆมาขับคันนี้ครับมันใหญ่กว่า Lexus เยอะแต่เวลาในการขับเนี่ยบอกเลยว่ามันง่ายกว่าขับ Lexus เยอะมากครับ คล่องแคล่วนะครับอุปกรณ์การช่วยเหลือเยอะแยะ เหมาะครับสำหรับใครที่คิดว่าจะหารถครอบครัว ราคามันอาจจะดูแข็งไปสักหน่อยแต่คุณอย่าลืมว่าเวลาที่คุณซื้ออาจจะแพงกว่าคนอื่นแต่เวลาที่คุณขายคุณก็จะขายได้ราคามากกว่าคนอื่นนะครับที่ไม่ใช่รถในค่ายเจ้าตลาดด้วยกันเอง ลองตัดสินใจกันดูครับถ้ามีงบประมาณสองล้าน ปลายๆสำหรับมือสองคันนี้ผมว่าน่าสนใจแล้วพบกันครับ